สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดเรื่อง การทำฟอร์มนะคะ การใช้สูตรใน Google Sheet นะคะ ก่อนอื่นเราก็เปิด Google Sheet ของเราขึ้นมาที่เราต้องการจะใช้สูตรทางคณิตศาสตร์ ตัวอย่างตรงนี้นะคะ อาจารย์จะเป็นการ รายงานผลการสอบ อาจารย์มีคะแนนอยู่แล้วนะคะ part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 part 6อันนี้เป็นคะแนนของแต่ละส่วนของข้อสอบนะคะ คราวนี้เราจะได้คะแนนมา เราก็จะเอาคะแนนมารวมกันใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือคะแนนสอบทั้งหมดจะเป็นเท่าไหร่ การเอามารวมกันมันก็คือการเอาช่องพวกนี้มาบวกกันนะคะ เราสามารถใช้เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วเราก็เลือกเซลล์แต่ละเซลล์แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก จะให้บวกอันไหนบ้าง เห็นไหมคะ อย่างนี้ก็ได้นะแต่ถ้ามันเป็นการบวกทั้งหมด อาจารย์สามารถใช้ ฟังก์ชัน sum ได้เลยนะ การใส่ฟังก์ชัน sum ก็คือเขียนเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เขียนคำว่า sum แล้วก็ใส่วงเล็บ สิ่งที่เราต้องการเราจะบวกอันไหนบ้าง เราก็เลือกคอลัมน์ เลือกมันเข้าไป จะบวกทั้งหมดนี้เลยก็ได้ มันก็จะหาผลบวกทั้งหมด แต่สำหรับตรงนี้คืออะไรคะ เราจะบวกแค่คะแนนของคนแต่ละคนใน part ที่1ถึง6เราก็เลือกอย่างนี้ C6 ถึง H6 ปิดวงเล็บ แล้วก็เท่ากับ ก็จะได้ค่าบวก แล้วมันก็จะแนะนำเราต่อด้วยว่า เอ๊ะ เราจะทำผลบวกของข้างล่างนี้ด้วยเลยไหมนะคะ เราสามารถกด enter ตรงนี้ได้ เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้ หรือนะคะ เราจะเลือกตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยน cursor ให้เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วกดค้างลากลงมา สิ่งที่ทำคือมันเปลี่ยนสูตรให้เรา มันใช้สูตรเดิม เพียงแต่เปลี่ยนแถวเห็นไหมคะ จากข้างบนแถวที่ 6 ตรงนี้เป็นแถวที่ 7 นะคะ มันก็จะไล่แถวมาให้เรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลในแถวที่ 8 มันก็จะหา sum ทั้งหมด เราก็จะได้ค่าผลบวกของคะแนนมา คราวนี้ตอนสอบนะคะ ใครส่งช้าอาจารย์สามารถให้ส่งช้าได้ แต่ทุกเสี้ยววินาทีที่คุณส่งช้าอาจารย์จะหักคะแนน ถูกไหมคะ อาจารย์ก็จดเวลาไว้ใครส่งช้า ที่จะส่งช้าอาจารย์จะคิดเสี้ยวนาที เสี้ยววินาทีละ 0.2 คะแนน อาจารย์ก็จะมาดูว่า เอ๊ะ แต่ละคนจะถูกหักเท่าไหร่นะคะ ทำยังไงคะ เหมือนกันเลย เมื่อกี้เราบวก แต่คราวนี้เราจะหาผลคูณ ถูกไหมคะ ก็คือคนนี้จะถูกหักเท่าไหร่ ก็คือเท่ากับ ช่องนี้คูณคือเครื่องหมายดอกจันกับช่องนี้ถูกไหมคะ เห็นไหมมันก็จะหาค่าของเรา แล้วก็บอกว่าหาออโต้ได้เหมือนเดิมหรอกว่าไม่เอา มันเกินช่อง เราจะลากใช้วิธีลากก็ลากมาอย่างนี้มันก็จะหาผลคูณตรงนี้คะแนนที่เราจะหักของแต่ละคนมาแล้ว ได้คะแนนที่หักคราวนี้ก็เหลือเราจะมารู้คะแนนจริงๆแล้วว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่ทำยังไงคะเราก็จะเอาช่องนี้ ถูกไหมคะมาลบออกจากคะแนนสอบนะทำไงคะใส่เครื่องหมายเท่ากับเหมือนเดิมจะเอาอันไหนตั้งช่องนี้ถูกไหมคะลบช่องไหนคะช่องนี้ก็กด enter นี่คือการลบ นะคะเครื่องหมายเท่ากับต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะคะเพราะถ้าเราไม่ใส่เครื่องหมายเท่ากับเราจะมาเลือกพวกนี้เซลล์อย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้าเราใส่เครื่องหมายเท่ากับเราสามารถเลือกเซลล์แล้วก็มาทำบวกลบคูณหารกันได้ นะโอเคนะคะอันนี้คือวิธีการทำบวกลบคูณนะคะ พอได้คูณเสร็จแล้วหารทำยังไงหารก็เหมือนกันเลยเราอยากเอาอะไรมาหารอะไรสมมุติอาจารย์จะหารให้ดูเนาะเราก็เอาเครื่องหมายอันนี้นะเลือกเซลล์ที่จะหารแล้วก็ใส่เครื่องหมาย slash นะคะเครื่องหมายหารคือ back slash อย่างนี้หารด้วยอะไรหารด้วยตัวนี้จะเช็คว่ามันหักถูกต้องไหมเห็นไหมคะ10เท่ากันแล้ว นะอันนี้คือการหารนะคะบวกลบคูณหารเราน่าจะทำได้ง่ายๆจากตรงนี้คราวนี้จะยากขึ้นมาหน่อยคือการตัดเกรดตัดเกรดคือยังไงคะเขามีเกณฑ์อยู่ตรงนี้จะได้เกรด A เกรด B เกรด C เกรด D เกรด F จะต้องได้คะแนนเท่าไหร่อยู่ตรงนี้ นะถ้าเรามานั่งดูเองมีเด็กเป็น 400-500 คนมันก็จะเสียเวลา Google Sheet มีนะคะมีฟังก์ชันที่เขาเรียกว่า if นะคะฟังก์ชัน if ทำงานยังไง ฟังก์ชัน if ทำงานยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะขอเอาให้ดูนิดนึงนะคะฟังก์ชัน if นะคะมันบอกว่าไม่ได้ยากอะไรนะคะใส่ logical expression ก็คือใส่condition ของเราว่าเราจะให้เช็คอะไรตรงนี้ ถ้า ตรงนี้ถูก นะก็จะให้มันแสดงค่าตรงนี้แต่ถ้าผิดจะให้ทำตรงนี้ต่อ อันนี้คือการทำ if โอเคไหมคะเช่นดูตรงนี้นะคะเขาบอกว่า if a2 เท่ากับคำว่า full นะให้เขียนเลยว่า a2 is full นึกออกไหมแต่ถ้าบอกว่ามันไม่ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ a2 ล่ะมันก็จะให้เขียนคำว่า a2 was false อย่างเงี้ย นะลองมาดูซิตัดเกรดเราจะทำอย่างไร นะคะเราก็มีเกณฑ์อยู่ตรงนี้ ทำง่ายๆก่อนเนาะใส่วงเล็บถูกไหมคะ if เราต้องใส่วงเล็บ condition แรกคืออะไรคะถ้ามากกว่า 65 จะได้เกรด A ถูกไหมช่องไหนล่ะช่องนี้ถูกไหมคะคะแนนรวมมากกว่า 65 นะจะได้แน่ผลคืออะไรคะจะให้พิมพ์คำว่า A ถูกไหมเดี๋ยวลองทำแค่นี้ก่อนนะคะ อาจารย์จะให้ทำตรงนี้มันเป็น false ถูกไหมมันก็เลยไม่แสดงค่าอะไรมาดูซิ มี A ทั้งหมดถูกไหมถูกนะคะ เอ๊ะ65 ถูกไหมได้ A คราวนี้มันยังไม่เสร็จเราก็ต้องมาทำต่อ ถ้าเป็น A เสร็จแล้วถูกไหมคะ บอกว่าแล้วถ้ามันน้อยกว่า 65 ล่ะให้ทำอะไรต่อ น้อยกว่า 65 ก็เช็ค if ต่อ ถูกไหมคะ if อะไรอ่ะ if ค่าตัวเดิมนี้แหละ ถูกไหม ค่าตัวเดิมต้องเป็นยังไงคะ มากกว่า 60 ถูกไหม มากกว่าหรือเท่ากับ 60 ให้เป็นอะไรคะ ให้แสดงเป็น B โอเคนะ เดี๋ยวปิดวงเล็บนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองเช็คดูซิ คราวนี้มันจะมี B มาให้เราเห็นบ้างไหม เห็นไหมคะ มากกว่า 60 จะได้ B เห็นไหมได้ B แล้วนะ ต่อมาก็ทำต่อเหมือนเดิมเลย ถูกไหมคะ อยู่ในวงเล็บตรงนี้ แล้วถ้ามันไม่ใช่ 60 อีกล่ะ เราก็ต้องเช็คอะไรคะ ก็ if อีก ถูกไหมคะ if อะไรเอ่ยโอ้เดี๋ยวขอโทษทีนะ ตรงนี้ต้องไม่ใส่วงเล็บนะคะ ใส่ตรงนี้อ่ะ ถ้า if อะไรคะคราวนี้ if ค่าตัวเดิมเลย เราจะเช็คตัวนี้อีก ถูกไหมคะ ต้องมีค่ามากกว่าเท่าไหร่คราวนี้ 55 จะได้ C ถูกไหม มากกว่าหรือเท่ากับ 55 จะได้เป็นให้พิมพ์ตัว C นะคะ ต่อเลยนะ อันนี้อาจารย์จะขอทำต่อเลย ก็เช็คต่อเลย ถ้าเป็นยังไงคะ ค่านี้ มากกว่าเท่าไหร่เอ่ย มากกว่า 55 แล้วใช่ไหม คราวนี้ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 50 จะได้อะไรคะ จะได้ D dog ถูกไหมอันสุดท้ายนะ อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ก็จะเป็น F ถูกปะปิดวงเล็บถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคะ ขอเช็ควงเล็บนิดนึง โอเคน้อยกว่า 50 ก็จะเป็น F ถูกไหมคะ โอเค น่าจะครบแล้วนะ ใส่วงเล็บให้ครบมันจะไฮไลท์บอกเราเลยนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราทำเหมือนเดิมเลยคือลากลงมา มันก็จะเช็คให้เรา นี่คือการเช็คเกรด ดูดีๆ ความยากของมันจะอยู่ที่เราใส่วงเล็บให้ถูกนะคะ มันปิดวงเล็บ M มากกว่า 65 นะคะ ก็ให้เป็น A ถ้าไม่ใช่ก็ใส่คอมมาให้ทำอะไรคะ ไม่ใช่ก็เช็คต่อนะ ไม่ใช่ก็เช็คต่อไปเรื่อยๆ นี่คือการทำเกรดนะ การทำเกรดออกมาได้แล้วตรงนี้ ถูกไหมคะ พอได้ตรงนี้แล้วเราอยากดูอะว่า เอ๊ะ เด็ก สอบครั้งนี้เนี่ยได้คะแนนมากที่สุด น้อยที่สุด แล้วก็ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ ทำยังไงคะ มาตรงนี้ค่ะ ค่าที่สูงที่สุดเราจะใช้คำว่า max ได้เลย แล้วเราก็เลือกเซลล์ที่เราจะเช็คทั้งหมด จะเช็คอันไหนบ้าง เราก็ลากมันเข้ามา โทษนะคะ max ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ลากค่าเข้ามาตรงนี้ ปึ๊บ นี่คือ max นะคะ ค่าสูงที่สุด ค่า min ก็ใช้คำสั่งคำว่า min แล้วก็เลือกช่องที่เราจะเปรียบเทียบกันเหมือนกัน ไหมคะ average จะใช้คำว่า average แล้วก็ใส่วงเล็บเหมือนกัน ลากมา อันนี้ก็จะเป็นการหา นะคะ ค่า max ค่า min แล้วก็ค่า average คราวนี้ดูนิดนึงนะคะ ตรงนี้มันดูโอ้โหเลขทศนิยมเยอะจังเลย เราอยากลดจุดทศนิยมเราใช้สัญลักษณ์ตรงนี้ได้นะคะ ลดเหลือกี่ทศนิยม ก็ไล่ไปแล้วแต่เรานะเราสามารถลดได้ไม่เหลือทศนิยมเลยก็ได้นะอันนี้คือการหาค่า max ค่า min แล้วก็ average การตัดเกรดนะคะ ตรงนี้เช็ค if ดีๆ สังเกตดูนะคะว่าตัวแรกนะคะ ตรงแรกตรงนี้มันคือ condition เราจะมี การตั้งนะคะ เกณฑ์ไว้อย่างไร ถ้ามันถูกมันจะทำหลังคอมมา แต่ถ้ามันผิดมันจะไปทำไอ้ตัวข้างหลังคอมมาตรงนี้ มันก็จะไล่วงเล็บไปเรื่อยๆ คราวนี้อาจารย์อยากดูว่า เอ๊ะ แล้วสรุปอาจารย์ได้ A ทั้งหมดกี่คนเนี่ย นะคะ ก็จะมานั่งนับจำนวนแล้ว นะคะ คราวนี้อยากดูจำนวนว่าได้ A ทั้งหมดกี่คน เราจะทำยังไง มันมีคำสั่ง นะคะ ที่เรียกว่า count if นะคะ คำสั่งที่เรียกว่า count if นะ คือยังไง มันก็เขียนคำว่า count if แล้วก็บอกว่าจะเช็คช่องไหนบ้าง แล้วก็มีคุณcondition อะไร ในที่นี้เขาบอกว่าเช็คช่อง 1 ถึง A1 ถึง A10 นะ ว่ามีอันไหนบ้างที่มากกว่า 20 มันก็จะนับ 1 2 3 4 5 ทุกครั้งที่เจอ ตัวเลขที่มากกว่า 20 แต่ในที่นี้เราอยากเช็คอะไรคะ เราอยากเช็คว่ามันมีช่องไหนบ้างที่มีตัวสัญลักษณ์เป็น A เราก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เขียนคำว่า count if นะคะ count if อะไรอะช่องไหนเราจะเช็คช่องนี้ถูกไหมคะ แล้วก็คอมมาเมื่อไหร่คะ เมื่อค่าในนั้นมันมีค่าเท่ากับ A ถูกปะ5 ถูกไหมเอ่ย 1 2 3 4 5 โอเค ต่อมาช่องนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ count if ช่องไหนเลือกมันซะ สังเกตตรงนี้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กทำให้ถูกนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราใส่ในนี้เราใส่ B มันจะหาไม่เจอ อ๋อ มันนับให้ด้วย โอเค นับได้ตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ ได้หมด แต่ถ้ามันเป็นคำอ่ะนะคะ มันจะไม่ได้ ถ้าสะกดคำผิด มันจะไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวหนังสือตัวเดียวมันจะนับให้ได้อยู่นะ count if เช่นเราบอกว่าอ้วนมาก อ้วนน้อย พอดีอย่างเงี้ย แล้วเราสะกดคำผิดนิดหน่อย มันจะหาไม่เจอ แต่ตรงนี้มันเป็นตัวหนังสือตัวเดียวมันก็เลยนับให้นะคะ count if เลือกช่องเหมือนเดิม เมื่อไหร่คะ เมื่อมันเป็นตัว C ถูกปะเราลากมาก็ได้จริงๆแล้วเราค่อยมากรอบพิมพ์ก็ได้ จะได้เห็นนะคะ count if ช่องปึ๊บเป็นตัว d dog ถูกไหมนะคะอันนี้ถ้าเราจะไม่เลือกเราใช้วิธีการพิมพ์ เราก็พิมพ์ n 6แล้วก็โคลอน n 16นะคะ ได้เหมือนกันเราไม่ต้องเลือกเสมอไปนะคะตรงนี้เราก็จะได้ผลรวมแล้วเห็นไหมคะ ว่ามี F ทั้งหมด 2 คนนะ มี D ทั้งหมด 2 คนนะคะ อันนี้คือการใช้ count if นะ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้อาจารย์จะสอนเรื่องการทำการบวก การลบ การคูณ การหาร หาค่า max หาค่า min หาค่ามากสุด ค่าน้อยสุด แล้วก็ค่าเฉลี่ย รวมไปถึงการใช้ if นะคะ เพื่อเช็คค่าต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนตัดเกรดแล้วก็มานับจำนวนค่าที่พิมพ์เหมือนกันนะ ช่องไหนเหมือนมีค่าเท่ากัน หรือมีค่ามากกว่าเท่าไหร่ เราก็แล้วแต่ condition ของเราในการ count if ตรงนี้นะคะ โอเค วิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ